คนเกิดราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายน หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีมีนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าการงานการเงินของคนเกิดราศีมีน มีแนวโน้มว่าจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้เป็นเรื่องของการงานก่อนนะคะ หยิบมาได้ไพ่ใบแรกคือไพ่ราชาดาบค่ะ ราชาดาบ ช่วงนี้คุณเหมือนจะเหนื่อยกับงาน เบื่อการทำงาน ความกดดันของหน้าที่การงาน การได้รับมอบหมายสิ่งใหม่ๆ แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ จะบอกคุณว่าอย่าไปแคร์เสียงคำวิพากษ์วิจารณ์ ขอให้คุณทำให้เต็มที่ คุณยังมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์และสนับสนุนค่ะ งานของคนที่ทำงานองค์กร ใครสมัครงานไว้มีโอกาสที่จะได้รับการพิจารณาโยกย้าย หรือใครที่ทำงานราชการในช่วงนี้จะมีเกณฑ์เรื่องของการขยับขยายปรับเปลี่ยนไปรับตำแหน่งใหม่ที่สูงขึ้นนะคะ หรือใครที่คิดอยากจะออกไปทำธุรกิจเอง มีโอกาสมีแนวโน้มว่าจะไปทำธุรกิจกับครอบครัว ซึ่งคุณก็ได้วางแผนมาเป็นระยะเวลาค่อนข้างนาน อยากจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงาน หรืออยากจะหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆ สิ่งที่คุณคิด และสิ่งที่คุณลงมือทำจะเป็นผลให้คุณมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จค่ะ สู้ต่อไปเลยนะคะ สำหรับคนที่ทำธุรกิจการค้าในช่วงนี้บางคนจะเปิดร้านค้าหรือเป็นเรื่องของการขยับขยายกิจการสาขาที่ผ่านมาคุณจะรู้สึกเหนื่อย มีคู่แข่ง มีเรื่องของการตัดราคาหรือเรื่องของลูกค้าเดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย แต่ช่วงนี้ลูกค้าเก่าก็จะกลับมาและลูกค้าใหม่ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยทำให้ยอดขายของคนค้าขายช่วงนี้จะกลับมาดีขึ้นนะคะ ค้าขายในช่วงนี้จะเป็นเรื่องของความสวยงาม ศิลปะบันเทิง หรือใครที่ทำด้านของเสื้อผ้าหน้าผม หรือใครทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ มีโอกาสในการรีโนเวทที่พักอาศัยทำเป็นบ้านเช่าหรือสำนักงานให้เช่าก็มีโอกาสด้วยเช่นกันค่ะ ต่อไปดูเรื่องของการเงินกัน การเงินของคนเกิดราศีมีนจะเป็นอย่างไร ไพ่8ไม้เท้านะคะ เรื่องการเงินของคุณค่ะ วางแผนการใช้เงินให้ระมัดระวังรอบคอบหน่อยนะคะ ในช่วงนี้มีชาวราศีมีนบางคนจะทำเกี่ยวกับธุรกิจการค้าหรือขยับขยาย เรื่องของการเงินอาจจะใช้เยอะเป็นพิเศษ และก็จะมีเรื่องของไม่คาดฝันเกิดขึ้น อย่างเช่น การเจ็บไข้ได้ป่วย หรือการซ่อมแซมที่พักอาศัยอย่างเงี้ย เพราะงั้นเนี่ยในช่วงนี้ชาวราศีมีนจะต้อง